เสียงเครื่องบินไอพ่นสองเครื่องยนต์จำนวนสี่ลำโฉบผ่านไปยังทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินอุดร สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับประชาชนหลายคนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างมาก ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองห้าสี่สาม เครื่องบินโจมตีไอพ่นแบบ AlphaJet หรือเครื่องบินโจมตีแบบที่ เจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินแบบล่าสุดของกองทัพอากาศไทย ในขณะนั้นได้เดินทางมาถึงสนามบินอุดร เครื่องบินทั้ง สี่ ลำเป็นเครื่องบินชุดแรกใน ยี่สิบห้า เครื่อง ที่เดินทางมาถึงกองบิน ยี่สิบสาม เพื่อบรรจุเข้าประจำการในฝูงบินขับไล่ยุทธวิธีที่ สองสามหนึ่ง หลังจากที่ฝูงบินแห่งนี้ไม่มีการบรรจุเครื่องบินประจำการมานานถึง สอง ปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กองทัพอากาศจัดหาเครื่องบินโจมตีเข้ามาทดแทนเครื่องบิน โอ วี สิบ และ เอ ยู สองสาม เอ ซึ่งใกล้ปลดประจำการ กระทรวงกลาโหมเยอรมันแจ้งมายังไทยว่ามีเครื่องบินโจมตี AlphaJet เอ ซึ่งปลดประจำการจากกองทัพ เนื่องด้วยปริมาณที่มากเกินความจำเป็น จึงได้เสนอขายให้กับประเทศไทยในราคาเครื่องละ หนึ่ง ล้านบาท โดย AlphaJet เอ เยอรมนีเป็นเครื่องบินโจมตีเบา ที่ใช้อาวุธได้หลายแบบ สามารถติดตั้งอาวุธที่มีประจำการในกองอากาศไทยอยู่แล้วหลายแบบ เช่นอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ เอ็ม ไนน์ ไซด์ไวเดอร์ ลูกระเบิดทำลายตระกูล เอ็ม เค แปดสิบ และจรวดอากาศสู่พื้น สองจุดเจ็ดห้า ไฮดรา เจ็ดสิบ มีการพัฒนากระเป๋าปืนใหญ่อากาศ เอ็ม สามสิบเก้า ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร เนื่องด้วยตัวเครื่องไม่ได้มีปืนใหญ่อากาศแถมมาด้วย และเครือข่ายทางยุทธวิธี Tactical Data Link ที่พัฒนาในไทย ซึ่งจะทำให้เครื่องมีสมรรถนะสูงขึ้น สามารถประจำการได้อีกไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปี